เขาบอกลางได้ครับ
ล่างเท่านั้นว่า
อ๋อ
ลางอย่าง
ซั่น
อ่ะสถิติเฮาอันให้
เดียวครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ลางอย่างเดียวบ่ให้บน
อืม
ถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้ดิเนาะอีพ่อที่พ่ออันโซ่มื้อน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับนะเห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวยกมาให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
เอา
นี่ละผู้ใดได้เบิ่งคลิปมื้อนั้นจะเห็นเนาะพ่อเนาะ
พี่น้อง ครับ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 
นี่ที่มาของพ่องวดที่ผ่านมา เพิ่นให้นะเพิ่นให้มา
38
38
ครับ
พ่อว่าเพิ่นเขียนยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้
ครับ
บ่ได้เสียดายแห้งแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> พอมางวดนี้เพิ่นเอาให้อีก
เอาให้อีกครับ ผมโทรไปถาม
ค่ะ
ครับผมโทรไปถามงวดนี้พอมันพอกัน38นะงวด 38งวดนี้ผมเลยโทรไปถาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้78มือนี่ละโทรไปถามเลยเขาเจ้าก็เลยเขาเลยบอกมา เอาคือว่าขำมาเล่นมาถามโต๊ะปากต่อปากปีโรดสันเล่าไปว่าสัน
อืม
ผมเลยโอ้ยไม่ใช่ไปท้อสุดหรอก
อยู่ฟังพุ่นบอกว่า
ครับจะฟังผลครับ
อ๋อฟังพี่น้องเฮาที่
เพิ่นก็เลยให้ 16มาติ
ครับ16มา
พ่อก็ยังย้ำอีกดิว่าลางเด้อ
เขาบอกลางได้ครับ
ล่างเท่านั้นว่า
อ๋อ
ลางอย่าง
ซั่น
อ่ะสถิติเฮาอันให้
เดียวครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ลางอย่างเดียวบ่ให้บน
อืม
ถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้ดิเนาะอีพ่อที่พ่ออันโซ่มื้อน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับนะเห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวยกมาให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
เอา
นี่ละผู้ใดได้เบิ่ง
ที่แกให้มา
หลายช่อง ค่อยๆเบิ่งเด้อทาง
ล่างอย่างเดียวพร้อม
ลางอย่างเดียวครับบ่ให้บน
ครับแม่น
แต่ว่าตัวนั้นคือเฮากันไว้ซื่อๆดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับกับผู้ฉลาดก็คือกันคือ
ผมบอกอยู่แล้วล่างอย่างเดียว
เรียนเรียกกลับนี่ละ
ค่ะ
ผู้ว่าฉลาดกับบ่กลับ ครับ
ลงสักครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะให้ FC ผู้ที่เขามาติดตามไม่ได้เห็น
ครับงวดที่ผ่านมา โอ้โห
ย่ามคักบอกพ่อ
กับว่าเคยนอน โอ้ยผมเกือบ มาจุดธูปอยู่สองมือเนาะอยู่นี่
ค่ะ
เอาได้ปูเอ้ยเห็นดอก
ขอพรปูซอยน้ำ
ครับนี่มื้อเช้าผมก็ขึ้นมาหดกกใหม่มื้อแรงแล้วมื้อก็บ่ได้มาประมาณนี้นะครับ
เพราะว่ากระเป๋าคือตุงจักหน่อยอยู่เนาะครับ
มัน จังไดล่ะฮะ บอกบ่ได้ครับบอกบ่ได้ดอกเรื่องนี้
ก็พอได้รุ่นได้ฟัง
บอกบ่ได้
ครับพอได้รุ่นได้ฟังเพราะว่า
แห่งก็อาจสิบ่ได้หลาย
ผมแบบอยู่แบบง่ายๆอยากไปทำบุญใส่ผมก็ไป
อื ม ค่ะ
เวียกผมก็บ่ได้ยากอิหยังนอกจากว่าเจ้าของหน้าตรงนั้นตรงนั้นมีปัญหาผมก็จะนำไป
ค่ะ
ครับเกี่ยวเขา เหยียบซี่หามือก็แล้ว
บ้านนี้ สำหรับแนวทางในงวดวันที่16ธันวาคมนี่เด้อีพ่อ เพิ่นจะให้ มาบ่หรือว่าพ่อ จะติดต่อเพิ่นจั่งใด
ผมคิดว่าจะติดต่อมื้อแลงเนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้
คิดว่าได้
ครับ
ในความคิดของเจ้าของ
เพราะว่า ถ้าเลขออกเพิ่นก็สิได้โลดจังซี่บ่
เออรอแต่ถามเพิ่นก่อนคุยกันก่อนจั่งซี้บ่พ่อ
ครับ
เดี๋ยว
ว่าแต่ที่เคยเว้ารับปากกันว่าเลขออกปุ๊บก็คือเฮ็ดปุ๊บเลย
อืม
คำนวณได้ใจเลย นะ
ว่าเป็นคักปานนั้น
บ่ได้
เพิ่นก็
เนาะ
ขีดเขียนอิหยัง
เม็ดเดียวครับครับพอเนาะ
ให้มาเทื่อละโตเนาะ
มาทีละโตครับ
คิดในใจได้เลย
ถือว่าสร้างฐานะเจ้าของอยู่ฝั่งลาวนี่ เป็นอันมีอยากมีกินแล้ว
ไม่อันจะกิน
ครับ นี่แหละ ยอดเลขสูตรเดียวหางเดียวเลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวพ่อ
ครับ
ครับพี่น้องพิมพ์รอ
ผมก็เคยได้ยินนี่ล่ะ บัด
พิมพ์รอ
หูจักกันหูจักคนหมู่เดียวกันบัดนี้
ค่ะ
เอาเป็นเอาว่า
พ่อ
ฮะ
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันครับหมู่เดียวกัน
บ่พ่อกันตั้งโดนตีบัดมาพ่อกันมาให้โซกกันตีพ่อ
ให้ว่าแก20 ปีก็ว่าได้ บ่พอกับจักเทื่อ
ค่ะ
ผมก็ไปบ้านก็เจ้าก็บ่ถามว่าผู้นั้นยังบ่ผู้นี้ยังบ่บ่ได้ถาม
ครับ
เพราะว่ามันโดนตี
มันโดนครับว่าพวกนี้ก็เจ้าก็หยาดหน่อยแน่ แตกกันไปซาตะโมไปทั่วทิศทั่วแดน
จนลืมหลังเนาะ
จะลืมหลังเลยไปพ่อมึงก็คนก็ ว่าคิดว่าแกสิพ่อกับแกในงานศพ
ครับ
บังเอิญไปพ่อกัน
บังเอิญพ่อกันเขาผมขึ้นไปทอดผ้า ลงมาก็แจกกับยางลันรถเอ้าว่ามันตายแล้วว่าซั่นเนี่ยเขาว่าตายแต่ไปยังได้มาจากไหนซั่น เออ
เอา
ลูกหลายคนนี่ไปอยู่เล่าแต่ยังมาหาแบบเมียเล่าตอนนี้
ไปอยู่ต่างประเทศ
คือว่าเป็นบุญของ FC เนาะ
ครับ
ที่มาพอ
ครับครับครับคือว่า FC นี่เขามาจาก มางวดก่อนถึงมางวดนี้
มางวันนี้ล่ะค่ะ38มาได้มา มีแต่พวกเบิกทรัพย์กับโอปอมา
นั่นปอว่าเขามาสั่งงวดนี่
สิมา
เอามาน้ำกันเรียบพ่อมื้อนั้น
เมื่อนั้นมาน้ำกันนะครับ
โอ้ ยังว่าเรียบร้อยอยู่ กำ <coughs> ลังถ่ายทำอยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งแน่ น้อยโกงบ่ได้ อยู่ในหูก็ดึงขาออกมาโลดโกงเฮ็ดหยังตัวสิได้
ตัวที่ถือติ
เออ ว่าเป็นหยังบ้านนี้ก็เจ้าเป็นปีผมก็ได้ดีหละเงิน เอารุ่นขี่รถมาซื้อพี่รอด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เอาแค่นั้นนะ
จ้าอยู่ไลฟ์สดอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับไล่สดอยู่
เบิ่งในไลฟ์สดก่อนเด้
ครับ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 
อจ้า ให้ FC เบิ่งในไลฟ์สดจะเพิ่มโทษใจเย็นๆนะคะ แต่ว่ากับมีผู้โชคดีหลายโทรมาหาพ่อเนาะ
โอ้หลายหลายครับหลายยอมรับว่าหลายอยู่บางคนก็ บ่ถือเพราะว่าบ่กลับเลข
ทั้งๆที่เฮากลับให้อยู่เนาะ
ครับครับ
พ่อก็บอกกลับได้เลขตัวเดียวเนาะ
เออ
อัน006กับ1991ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป จะเข้าใจว่าเฮาอธิบายชัดพ่อก็อธิบายชัดว่าให้กัน
แม่น แมน
แต่เพิ่นให้มาคือ16
แมน
61ให้กลับน้ำล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว
ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าก็อยู่ที่ดวงคือว่าได้พ่อ
แม่น
พ่อไก่กันไว้6กับ9อีกแม่นบ่
แมนแมนมัน6กับ 9 มันตัวเดียวกัน
อันนั้นตัวกัน
เนี่ย
1กับ0ตัวเดียว
ตัวเน้นตัวนักอยู่เนาะพ่อ
มีครับ
ครับ
มีอยู่
อืม
ก็ตัวเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
ตัวกลับซุ่มกลับหรือเป็นตัวร่องไปสินะประมาณนี้นะถ้าจะว่ากลับกับเรื่องของดวง
ดวงคนมันคือว่าล่ะบ่คือกันเนาะพ่อ
ครับก็คือกัน ผมก็เคยเจอหลายเทื่ออยู่ เคยเจอแบบที่ว่าเขาเจ้าเขียนใส่สามใส่กระเป๋าให้สามตัวนี่บ่คิดบ่ซื้อ โอ้ย
ดวง
ตัว
พอว่ากัน
เมื่อรุ่นไม่ค่อยได้ไหมตะกี้เนาะตะกี้โอ้บ่ดูดมันไม่คือไม่
ค่ะ เอาไหมเอาไหมงวดวันที่16นี่ FC ต้องรอติดตามพ่อคุ้ม
ครับ
บาดนี้สิได้มาพ่อพบพ่อวันที่เท่าไรครับบัดนี้
เอาว่าเห็นจักเบอร์แน่
ครับกับเบอร์ที่ผมโทรหานะครับ
เอาไว้ จ้ะเดี๋ยวค่อยเขียนไว้
ครับ
ยังเขียนไว้ไว้เนาะ
เดี๋ยวค่อยเขียนไว้ให้พ่อ คันเพิ่นได้มาแล้วพ่อก็สิว่าได้มาแล้วเด้อสิเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะเฮาก็จะได้ผ่านกัน
พี่น้องเอาพิมพ์รอไว้นะครับ
ครับครับ
พิมพ์รอไว้
สำหรับเบอร์โทรพ่อพ่อก็ยังสะดวกให้ FC
ได้
โทรมาได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
โทรมาได้คือเก่าบ่เปลี่ยนเบอร์แล้วก็บ่ปิด
โชว์อีก
สาย
จ้า
ได้บ่ค่ะพ่อ
ฮะ
โชว์เบอร์โทรได้อีกบ่
ได้อยู่ครับนี่เบอร์โทร
ค่ะ ให้ FC เพื่อผู้มีโชคมีหมาน้ำพ่ออยากร่วมทำบุญน้ำพ่อ
พี่น้องแคปหน้าจอตรงนั้นเด้อนะครับนำเบอร์โทรของพ่อ
ครับครับ
พ่อก็เป็นคนมาวัดมาว่าตลอด
ครับครับครับ
วัดนั่นวัดนี้
0899443115
เอาอีกรอบนะคะพ่อ
0899443115ติดต่อมาได้เลยครับ
ค่ะเป็นเบอร์โทรของพ่อคุ้มนะคะ
ครับเป็นเบอร์โทรของผมเองบุญคุ้มครับ
ส่วนแนวทางพิมพ์รอไว้เด้อค่ะ FC พิมพ์
ครับ
ค่ะพ่อเอาลงเลยค่ะ
รอนะคะ
ทางช่องมาตามเหมือนเดิมนะครับ
ครับถ้าผู้ใดอยากให้กำลังใจคุณพ่อก็ตามนั่นแหละครับหมายเลขโทรมาได้ตลอดเวลาเด้อครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทานน้ำชากาแฟเนาะ
ครับ
ไปฟังๆไปน้ำแน่มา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 เด้อจ้า
ครับ ค่าน้ำชากาแฟก็มาได้เลย
ผม
ตามนั่นแหละครับ เบอร์นั่น
ตามที่ผมจื้อข้อเมาได้นี่เนาะจื้อข้อเมาได้นี่ผมจะบ่ได้เรียกร้องในการที่ว่า
ค่ะ
ครับ
เมื่อถึกแล้วเนี่ยโอนมาให้ใช้ในเด้อนี่คำนี้
บ่
บ่ค่ะ
ผมจะบ่
พ่อขุมไม่เคยเว้าครับ
เว้าบ่จักเทื่อเลย
พ่อบ่เคยว่า
บ่เคยเว้าจักเทื่อ
มันเป็นอันนี้ของเพิ่นแล้วแต่เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับครับแล้วแต่สายบุญจะมองเห็นความสำคัญในการคนที่เป็นสะพานบุญให้
ค่ะ
กับการอยากทำบุญร่วม
บ่ได้เรียกร้อง
ในภพนี้และภพหน้าบ่เรียกร้องผู้ใด
ค่ะ
บ่เรียกร้อง แล้วแต่
แม่นพ่อ
แล้วแต่มีน้ำใจเนาะพ่อเนาะ
แต่คันพ่อได้เลขมาพ่อก็ให้คือเก่า
ครับ คือเก่า
บ่แพงบ่หวงไว้
บ่แพงบ่หวงบ่ตัวบ่ให้
ค่ะ
บ่บังไว้
ถือก็ถือน้ำกันคันมีโชคบอกไปแล้วเจ้าสิซื้อบ่ซื้อก็เรื่องของเจ้า
ถือก็ถือครับ นี่แหละ นิสัยผมจะเป็นจังซี่บ่คือผู้อื่น
เบ้าตรงพร้อมแล้ว
ค่ะ
ครับบ่คือ
พ่อ
อีพ่อ
ผู้อื่น
อีพ่อเราเป็นคนตรงๆนำ
เห็นบางเจ้านี่ผมเคยแบบกบ แบบปล่อยหวยนี่ว่าบ้านนี้นะบ้านจะได้ขี่รถป้ายแดงผมบ่คิดจังซั่นเลยครับ
ค่ะ
มันเกินคาดแล้วอันนั้น ถ้าเทียบบ่ได้มันก็บ่ดี
แม่นอยู่ค่ะซัวเพิ่นสิถือกเนาะหาลังคน
ฮัลโหล
สายใหม่แล้วค่ะ FC
ก็รับจุดทุกทีนั่นแหละ ว่าแต่โทรเข้ามา
เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เนาะค่ะสถิติงวดที่ผ่านมา
เป็นยังไงล่ะได้ไหมล่ะ เออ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  นั่นแหละนั่นแหละอยู่ภาคใต้ที่นี่อยู่ภาคใต้ที่ โอ้อยู่โคราชกันเองเฮา